ต่อแล้วครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ดาขยี้โกโกโกครับเป็นยังไงกันบ้างกับเพื่อนครับคือที่ผ่านมาที่ผมแนะนำไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเรดบูลซาวบัวก็ดีหรือแม้แต่ทางด้านของอุระวะเรดก็ดีครับใครที่ตามมาเนี่ยนะขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับส่วนในบ้านในครอบครัวของพวกเราเนี่ยบอกได้คำเดียวแล้วครับว่าอิ่มๆจุกๆแปลๆกันยิ่งกว่านี้ครับใครอยากอิ่มๆจุกๆกันแบบนี้แล้วก็ไปกันที่หน้าโปรไฟล์ครับในนั้นเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญร้อยครับแนะนำอยู่ส่วนวันนี้ก็มาเหมือนเดิมแหละครับแนะนำสี่ทีมดีทีมเด่นเหมือนเช่นเคยบอกเลยว่าคัดคัดเน้นๆมาให้แล้วไปกันที่คู่แรกในลีกคอนเฟอเรนซ์รอบคัดเลือกครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีอย่างฮัมมาบี้ครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของชาเลอรัวตัวแทนจากเบลเยียมบอกได้เลยแหละครับว่าชื่อชั้นของฮามาบี้เนี่ยดูดีกว่าทางด้านของชาเลอรัวอย่างชัดเจนแหละครับเพราะว่าชื่อชั้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคุ้นหูคุ้นตาและแกก็มาบ่อยในเวทียุโรปด้วยส่วนห้านัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนั้นเรียกได้ว่าก็เรียกได้ว่าเก่งพอๆกันเลยครับจะเป็นทางด้านของชาเลอรัวที่อาจจะดูดีกว่านิดนึงครับแต่อย่าให้มันหลอกเราแล้วกันฮะห้านัดล่าสุดของฮามาบี้ครับชนะมาแล้วสี่นัดครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดเรียกได้ว่าก็แพ้แบบเป็นแพ้ทีมในบ้านของตัวเองสะดุดนิดหน่อยครับไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเป็นแค่สะดุดอุบัติเหตุนะฮะส่วนทางด้านของชาเลอรัวครับเรียกได้ว่าไอ้ห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปอุ่นเครื่องซะแล้วสามนัดครับอุ่นเครื่องก็คืออุ่นกับทีมที่เรียกได้ว่าอ่อนกว่านั่นเองฮะวันนี้เนี่ยชาเลอรัวก็ชนะมาแล้วสี่นัดเสมอหนึ่งนัดไม่แพ้ใครเลยเพราะว่าเขาเจออุ่นเครื่องกับทีมที่อ่อนกว่านั่นเองครับมันก็เลยดูดีหน่อยแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เขามีมาให้ในวันนี้เนี่ยเขาในด้านของฮามาบี้ครับดูดีกว่านิดเดียวเองครับแม้ว่าจะเป็นทีมที่มีชื่อเสียงดูดีกว่าทำได้ของชาเลอรัวนะก็ตามทีฮะแต่ว่าเขาให้ทางด้านของฮามาบี้ดูดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมแนะนำนะไปอยู่ทางด้านของฮามาบี้ดีกว่าน่าจะดูมีอะไรมากกว่าละครับเป็นเจ้าบ้านด้วยไม่ต้องกลัวอะไรหรอกไปกันต่อที่คู่ที่สองก็เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของเชโนโมเรตครับตัวแทนจากบัลแกเรียครับเปิดบ้านเจอกันทางด้านของอิสตันบูลบาซาเคียครับชื่อนี้คุ้นหูคุ้นตากันอยู่ใช่ไหมล่ะผลงานห้านัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเนี่ยเรียกได้ว่าต่างกันพอสมควรเลยครับแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามทีครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเชโนโมเรตครับทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านของอิสตันบูลซะงั้นครับเพราะว่าอุ่นเครื่องนี่ก็ไปเจอกับทีมที่อ่อนกว่าอยู่ดีแล้วล่ะครับชนะมาแล้วสี่นัดครับแล้วก็เสมอหนึ่งนัดครับเรียกได้ว่าอุ่นเครื่องเจอแต่ทีมรองๆทั้งนั้นเลยส่วนทางด้านของอิสตันบูลบาซาเคียครับก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะในเกมอุ่นเครื่องก็คือชนะมาสองนัดครับเสมอหนึ่งนัดและนี่ก็คือเกมแรกในถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลครั้งแรกของเขาด้วยครับสำหรับอิสตันบูลบาซาเคียอย่างไรก็ตามครับอิสตันบูลบาซาเคียเนี่ยคือเจ้าประจำในเวทียุโรปอยู่แล้วก็คือมาบ่อยแหละครับแม้ว่าจะอาจจะไม่ได้เข้ารอบลึกๆอะไรขนาดนั้นส่วนทางด้านของเชโนโมเรตเนี่ยชื่อเสียงก็คือทีมอะไรก็ไม่รู้ครับไม่รู้จักเลยครับเป็นการเข้ามาในเวทียุโรปครั้งแรกของเขาด้วยและแน่นอนครับว่าเรื่องคุณภาพของนักเตะทั้งสองทีมเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยครับว่าอีสตันบูลเนี่ยดูดีกว่าเยอะพอสมควรเลยครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขามีมาให้นะเขาบอกว่าให้ทางด้านของอีสตันบูลทีมเยือนเนี่ยดูดีกว่านิดเดียวครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าไปอยู่กับทางด้านของอีสตันบูลได้อยู่นะไปกันต่อที่ยูโรป้ารอบคัดเลือกครับเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของเชอรีฟครับอดีตทีมตึงทีมเด่นครับจะเปิดบ้านเจอกันทางด้านของอูแท็กอันนี้ทีมตึงระหว่างของลีกฮอลแลนด์เลยละกันครับ ผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายสักเท่าไหร่หรอกนะ ทางด้านของเชอริฟเจ้าบ้านเนี่ยชนะมาแล้ว สาม นัดครับเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ก็เรียกได้ว่าผลงานก็ถือว่าทรงตัวกันอยู่ครับ แล้วก็เจอเนี่ยก็เจอแต่ทีมที่แบบว่าอ่อนชั้นกว่าทั้งนั้นเลยครับ ส่วนทางด้านของอูเทรคครับเรียกได้ว่ายังไม่เปิดฤดูกาลนี่คือนัดแรกของเขาในฤดูกาลใหม่นี่แหละครับผลงานที่ผ่านมาก็คือชนะมา สอง นัดแพ้ไป สาม นัดครับยังไม่ได้อุ่นเครื่องด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมันเหมือนคู่ที่แล้วล่ะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นคุณภาพผู้เล่นเนี่ยมันต่างกันเยอะครับทางด้านของอูแทรกเนี่ยตัวผู้เล่นเขาดูดีกว่าทางด้านของเชอริฟอยู่พอสมควรเชอริฟเนี่ยต่างจากเมื่อ สอง ปีก่อนที่เข้ามาสร้างปาฏิหาริย์ในแชมเปี้ยนลีกพอสมควรเลยนะตัวผู้เล่นเนี่ยต่างกันเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับสิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยทางด้านของอูแทรกเนี่ยดูดีกว่าไม่ถึงหนึ่งครับอันนี้น่าสนใจผมคิดว่าวันนี้ขอไปอยู่ทางด้านของอูแทรกได้อยู่นะไปกันที่คู่สุดท้ายครับนี่คือทีมตึงของทั้งสองทีมแล้วครับเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของเบซิกตัสภายใต้การคุมทีมของโอเล่กุนนาโซชาครับเป็นเจ้าบ้านวันนี้เจอกันทางด้านของชัคเตอร์โดเนตครับอดีตทีมดังเหมือนกันครับไม่ใช่อดีตหรอกตอนนี้ก็ดังอยู่ ผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับเรียกได้ว่าก็ต่างกันพอสมควรครับแต่ถ้าว่าเป็นเกมกระชับมิตรซะมากกว่าทางด้านของเบซิกตัสเนี่ยชนะมาแล้วทั้งสิ้น สอง นัดครับเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สอง นัดก็คือแพ้ สอง เกมรวดในเกมกระชับมิตรเลยเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างไปเรียกได้ว่าอะไรดุมๆดอนๆหน่อยหนึ่งตัวมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับในเกมกระชับมิตรส่วนทางด้านของชัคเตอร์โดเนตครับก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีครับชนะมา สอง นัดครับเสมอ สอง นัดแล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดฮะเรียกได้ว่าผลงานถือว่าดีกว่าเบซิกตัสนะต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยคือตัวผู้เล่นเขาสูสีกันมากครับและสิ่งที่วัดกันได้ก็คือใครเป็นเจ้าบ้านใครเป็นทีมเยือนนั่นแหละฮะสิ่งที่เขามีมาให้ในวันนี้เนี่ยก็คือทางด้านของเบซิกตัสครับดูดีกว่านิดเดียวครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกได้เลยว่าไปอยู่กับเบซิกตัสดีกว่าน่าจะอุ่นใจได้กว่าครับเป็นเจ้าบ้านด้วยสบายอยู่นะและนี่คือสิ่งที่ผมมาแนะนำกันทั้งหมดในวันนี้ครับถ้าเกิดใครอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไปกันที่หน้าโปรครับในนั้นมีผู้เชี่ยวชาญร้อยคำแนะนำอยู่